สวัสดีค่ะ ที่นี่คือศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ผู้ที่จะมาช่วยเป็นอาสาสมัครจิตอาสา
มาช่วยแล้วมาช่วยกำลังจะ
ผู้ที่มาช่วย
มาช่วยแล้ว
ค่ะ ที่กำลังจะกลับนะคะวันนี้จะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ไม่ทราบชื่ออะไรคะ
วิเชียรศรีแตงครับ
อ๋อมาจากที่จังหวัดไหนคะ
หนองคายครับ
อ๋อมาจากหนองคายมาช่วยกันทุกจังหวัดเลยนะคะทุกภาคเลยค่ะเอ่อ
รับข่าวจากไหน
ค่ะอะไรนะ
รับข่าวจากไหน
ทราบข่าวจากที่ไหนคะ
อพอดีมีคนหนึ่งซึ่งชื่อ ธีรพลนะฮะส่งข่าวมาแล้วก็เราก็โอเคเราก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนในตรงนี้เพื่อจะช่วย ในภาวะที่เกิดความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมนี่แหละ
มาทั้งหมดกี่ท่านคะ
ท่านเดียวครับคนเดียว
มามาท่านเดียวใช่ไหมคะ ค่ะแล้วได้มาช่วยมามากี่วันแล้วคะ
อ๋อสามวันละฮะสามวัน
สามวันค่ะแล้ววันนี้จะกลับแล้วใช่ไหมคะอืมจะจะขอสัมภาษณ์ว่า รู้สึกยังไงบ้างคะที่ที่วันนี้ได้มาช่วยค่ะ
อืมก็รู้สึกดีฮะได้ ทำประโยชน์แล้วก็มีส่วนช่วยคนซึ่งถูกน้ำท่วมซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันที่จะให้เขาเองอาจจะเป็นส่วนเล็กน้อยที่เราเองทำต่อไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างที่จะให้เขาเองสามารถใช้ประโยชน์ได้ในส่วนที่เขาเองสามารถใช้ได้ขณะที่อยู่ในภาวะน้ำท่วมก็ที่ว่าตัวเองก็เป็นประโยชน์สำหรับ คนเหล่านี้ได้ก็ก็รู้สึกดีใจดีใจ
เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อวานเราเจออะไรบ้าง อ่า
ใครให้ได้เล่าเหรอ
ใช่เล่าให้พี่ก็ฟังหน่อยดิเมื่อวานเรา
ค่ะ
เราเห็นคนน้ำท่วมสภาพเป็นยังไง
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่เมื่อวานเนี่ยที่เราได้ไปนะคะเราก็ทีมงานได้ไป แจกนะคะผลงานที่ที่พวกเราทำกันไว้นะคะเป็นโซลาร์เซลล์เป็นพวกไฟฉายนะคะไปแจกตรงบริเวณที่น้ำท่วมเป็นผู้ประสบภัยนะคะ ที่นั่นเขา ขึ้นมาถึงคอเลยค่ะตามหมู่บ้านนี่ขึ้นไปถึงคอเลยนะคะบางที่ก็ไปถึงเอวตรงนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นมาถึงเอวแล้วก็ตรงมาถึงคอ ผู้ประสบภัยแต่ว่าทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าพวกเขาได้อยู่รวมตัวกันพี่ๆน้องๆ จริงๆถ้าน้ำไม่ท่วมก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะทุกคนได้รวมตัวกันหมด แล้วเราก็ได้แจกสิ่งของเหล่านี้ไปแล้วเขาก็มีความสุขมากนะคะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ชื่นใจ ค่ะค่ะก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมาอีกไหมคะ
ครับโอเคฮะก็อยากไป
เดี๋ยวไปร่วมไปร่วมลงเรือกันก็ได้ครับ
ขอเชิญไปร่วมลงเรือด้วยนะคะครั้งหน้า
ครับถ้ามีโอกาสครับครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นพี่น้องกันนะคะในพระคริสต์นะคะแต่ว่าเราคือแม่ลูกกันค่ะอันนี้ลูกสาวนะคะชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงปุณิกา อมรทันค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอมิค่ะ
หนูได้ทราบทราบข่าวนี้มาจากไหนคะ
จากแม่
แม่อยู่ไหน
ได้อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
<laughs> ได้มาที่นี่แล้วได้มาทำอะไรบ้างคะ
ก็ ทำ ไฟฉายค่ะ อันเล็ก
โชว์ให้ท่านผู้ชม ดูด้วยนะคะนี่คือฝีมือของใครคะ
ของใครก็ไม่รู้ค่ะ
ลองบีบไปบีบสว่างไหม
บีบบีบดูค่ะ อ่ะโชว์กล้องดูนะคะ อ่า สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาช่วย ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ก็อยากมาอีก
ค่ะ แล้วถ้าคราวหน้าได้มามีโอกาสมาอีกจะชวนเพื่อนๆมาไหมคะ
ไม่ค่ะ
เพราะอะไร
เราสนุกคนเดียวพอแล้ว
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ้าวคนหนึ่ง
ค่ะ
นี่ด้วย
เอามา
ยืนยืนยืนต้องกันเลยยืนต้องกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อโมนายาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพียวค่ะ
ชื่ออะไรนะโมนิกา
โมนายาค่ะ
โมนายา
ค่ะ
ภาษาอะไร
ภาษาไทยค่ะ
โมนายา
ในพจนานุกรมมีนะคะ
โมนายาแปลว่าอะไร
แปลว่ากำลังใจนักปราชญ์ค่ะ
อ๋อ
นักปราชญ์นะคะ อ่าหนู
ชั้นไหนแล้วโมอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นมหนึ่งค่ะ
โรงเรียน
สายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ค่ะ
หวานไหม
ค่ะ
หวานไหม
หวาน
มาช่วยครั้งนี้ได้ทำอะไรบ้างจ๊ะ
ก็ได้ทำไฟฉายค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ได้เรียนหลายๆอย่างค่ะ ทั้งวิธีการต่อไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำให้มีความกล้าหาญมากขึ้นค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มา ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะ ที่ได้ช่วยเขาค่ะ ในขณะที่เรายังไม่ได้ประสบภัยค่ะ เราก็ช่วยเขา พอเวลาที่เราประสบภัยเขาจะได้มาช่วยเราบ้างค่ะ
นี่คือกฎการหว่านและการเก็บเกี่ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสให้ได้มาอีกจะมาอีกไหมคะ
มาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอ่าน้องถัดไปน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบอมนะครับ
ค่ะ
โอ้ระเบิดแปลว่าระเบิดใช่ไหมนะ
มา ใช่ครับมาแปลว่าระเบิด
เอาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาแหล่งเป็นภาษานครก็ได้ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่ได้ เห็นภาพผมตอนนี้ก็ คงได้รู้แล้วนะครับว่าผมอยู่ที่ไหน ถ้าไม่รู้ผมก็จะบอกว่าผมอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกครับมาช่วยงาน
ตอนนี้
ทำโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับผู้ที่ขาดไฟ ซึ่งไฟทางของรัฐบาลเขาก็ใช้งานไม่ได้ที่นี่ก็เป็นไฟของ พระผู้เป็นเจ้า
ไฟจากฟ้าไฟจากฟ้า
ไฟจากธรรมชาติซึ่งเป็นเรื่องปกติสิ่งเรา ใช้งานได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาทำงานให้กับเรา เราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ ทางธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุดซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคน ซึ่งพร้อมที่จะ เห็นคุณค่าของธรรมชาติได้เต็มที่ คิดเสียว่า สิ่งที่มันเคยช่วยเรา ตั้งแต่เดิมเราจะได้กลับมา เห็นคุณค่าของมันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือว่าพอทำเสร็จแล้วก็ได้ไปตอบสนองกับ เทคโนโลยี ของใหม่กับของเก่าได้มาบรรจบ พบกันพอดีตรงตรงกึ่งทางกึ่งทางระหว่าง <laughs> ธรรมชาติกับเทคโนโลยีแล้วก็ ท่านก็จะได้รับประโยชน์ได้เต็มที่หลังจากนี้ก็คงจะ เป็นเรื่องของท่านเองที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างอื่นเรื่องอาหารการกินคงทางทางอื่นเขาคงดูแลจัดการให้แล้วส่วนตรงนี้เราจะทำให้ท่านได้รับประโยชน์ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ ได้ได้ทำไว้ให้นะครับนะครับผมก็มาตรงนี้ก็คือว่า <laughs> มาช่วยผมเห็นว่าเป็นโอกาสเดียวเหมือนกับว่า เมื่อเกิดปัญหาก็ต้องมาช่วยกันแล้วก็พอจบสิ้นปัญหาก็เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่ให้เกิดประโยชน์กับสังคมส่วนรวม เมื่อช่วยกันสังคมก็จะมีความสุข เมื่อเราแตกกันเราก็ไม่มีความสุขเราก็เดือดร้อนใครเดือดร้อนเราล้าวเลยเพราะฉะนั้น ก็มาช่วยกันนะครับถ้าใครช่วยได้ก็ช่วยกันแล้วก็ หลังจากนี้ก็ ทำงานประโยชน์ของชาติแล้วก็ขับดันเป็นเฟื่องทอดกันไปเพื่อจะย้ายชาติบ้านเมืองเจริญก้าวหน้านะครับเอาผมก็แค่นี้ขอบคุณมากนะครับ